สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงไอเตอร์ วันนี้นะครับมีสินค้านะครับล็อกใหม่เข้ามาถึงร้านนะครับสี่รายการนะครับผมจะเริ่มต้นตั้งแต่คันแรกนะครับคันนี้นะครับจะเป็น พี ซี นะครับยี่สิบห้า รุ่นเจ็ดนะครับเป็นแบรนด์โคมัสุนะครับก็คือเป็นรถมาเดิมๆนะครับซึ่งยังไม่ตกแต่งอะไรนะครับรถยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดอาจจะมีรั่วซึมบ้างนะครับบางจุดทางร้านก็คือจะเช็คงานเช็คอะไรให้พร้อมๆเลย ตัวนี้ผมก็เสนอค่าตัวนะครับเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับก็คือ สามแสนห้าหมื่น เนี่ยเราเก็บงานให้ครบเลย ให้รถเนี่ยอยู่ในภาพที่พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ อ่านะครับตัวนี้นะครับก็คือสเปคทุกอย่างนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องเหลืองนะครับรหัสโค้ดลงว่า สาม ดี นะครับแปดสิบสี่นะครับส่วนรูปแบบพวกแพ control ปั๊มเปิมไฮดรอลิกพวกนี้ถือว่าสภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับสังเกตดูได้นะครับพวกอ่าตามตำแหน่งตามความเหมาะสมนะครับของตัวรถถือว่าค่อนข้างจะเป็นรถที่ดีหนึ่งคันเลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นคันที่สองก็จะเป็นโกเบนะครับ เอส เค นะครับสามสิบ เอส อาร์ นะครับตัวนี้ก็เป็นรถขุดไซส์ขนาดสามตันนะครับรถคันนี้ก็อาจจะมีการเก็บงงเก็บงานมาบ้างแล้วนะครับจากลานประมูลนะครับตัวนี้ก็เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรายการเพราะว่าด้วยเป็นรถที่เป็นระบบ manual นะครับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ยันมานะครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ สาม ที เอ็น แปดสิบสอง นะครับอุปกรณ์ทุกๆอย่างนะครับพวกแผงต่างก็คือเปิดประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นรถที่น่าใช้รายการหนึ่งผมก็ขายอยู่ที่ สามแสนนะครับห้าหมื่น บาท นะครับ ส่วนรายการถัดไปนะครับตัวนี้ก็เป็นโคมัสุนะครับ พี ซี สองศูนย์ เอ็ม อาร์ สอง ตัวนี้ก็เป็นรถอีกหนึ่งรายการที่มีความสวยอยู่แล้วนะครับเป็นเดิมๆของตัวรถเลยนะครับเอกลักษณ์ของมันโฉมจะค่อนข้างจะดูดีนะครับสำหรับรายการนี้นะครับอ่าเป็นรถขุดที่สองตันที่ค่อนข้างจะนิยมนะครับแล้วคือทางร้านผมมีเท่าไหร่ก็คือขายค่อนข้างจะดีมากสำหรับรายการนี้นะครับสเปคเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบ นะครับหัวฉีดระบบไดเรกแล้วนะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับเป็นเครื่องยนต์ สาม ดี นะครับ ตัวนี้นะครับคือผมเสนอค่าตัวนะครับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับอีกเท่ากันครับก็คือสามคันนี้ห้า สามแสนห้าหมื่น ทั้งสามคันเลยนะครับส่วนรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะครับเป็น Caterpillar นะครับ สามหมื่นสามพัน ซี อาร์ นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดีนะครับและลงตัวหลายอย่างนะครับก็คือทางร้านอาจจะมาเก็บงานเช็คระบบทำนู่นทำนี่ให้พร้อมค่าตัวผมเสนออยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์สามสูบหัวฉีดระบบเล็กรหัสโค้ดลงว่า เอส สาม แอล นะครับไปหนึ่งรายการที่น่าสนใจนะครับราคาค่าตัวเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่น ถือว่าไม่แพงเลย นะครับสำหรับวันนี้ผมนะครับอนุชาลุงเลเตอร์ขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณครับ